คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปตอบคำถามอีกเช่นเคยนะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับกรณีที่อยู่ต่างประเทศ จะเปลี่ยนเบอร์มือถือที่ผูกบัญชีกับแอป k-plus แอปของธนาคารกสิกรไทยเนี่ยจะทำยังไงดีเพื่อที่จะสามารถกลับมาใช้แอป k-plus ได้ดังเดิม ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะที่อยู่ต่างประเทศแล้วสอบถามดามาว่าไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ซิมมือถือเบอร์ที่ผูกบัญชีกับ k-plus มันหายไปละ แล้วจะทำยังไงถึงจะเปลี่ยนเบอร์แล้วกลับมาใช้ k-plus ได้เหมือนเดิม ดาต้องขอตอบไว้ก่อนนะคะว่ากรณีอยู่ต่างประเทศ ปัจจุบันนี้นะคะ จะไม่สามารถเปลี่ยนเบอร์มือถือที่ต่างประเทศได้นะคะ แต่สิ่งที่ผู้ที่อยู่ต่างประเทศสามารถทำได้ก็คือ ถ้ามีบัตร ATM ของธนาคารกสิกรไทยนะคะ ก็สามารถที่จะส่งบัตร ATM มาให้ญาติหรือว่าเพื่อนที่อยู่เมืองไทยนะคะทำการเปลี่ยนเบอร์มือถือผ่านตู้ ATM ได้นะคะ โดยที่ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็ต้องแจ้งเบอร์เก่าที่ต้องยกเลิกกับญาติที่อยู่เมืองไทยด้วยนะคะสำหรับวิธีการยกเลิกเบอร์เดิมและสมัครเบอร์ใหม่ผ่านตู้ ATM นะคะ ดาจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ สามารถเอาให้ญาติที่อยู่เมืองไทยนะคะทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เมื่อส่ง ATM มาที่เมืองไทยก็ต้องให้ญาติที่เมืองไทยนะคะ ไปซื้อซิมใหม่มาเปิดใช้ได้เลยค่ะ กรณีนี้นะคะ ผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็ต้องส่งบัตรประชาชนเพื่อลงทะเบียนซิมมือถือเป็นชื่อของเจ้าของบัญชีเองจะดีที่สุดค่ะ จริงๆแล้วนะคะ จะลงทะเบียนซิมเป็นชื่อญาติก็ได้ แต่กรณีลงทะเบียนซิมมือถือเป็นชื่อญาติ หากมีความเสียหายด้านธุรกรรมทางการเงิน ทางธนาคารกสิกรก็จะไม่รับผิดชอบนั่นเองค่ะ หากมีการยกเลิกเบอร์เก่าและสมัครเบอร์ใหม่ผ่านตู้ ATM สำเร็จแล้วนะคะ ก็ให้ญาติค่ะ จัดส่งซิมมือถือให้กับเจ้าของบัญชีที่ต่างประเทศได้เลย แล้วเจ้าของบัญชีที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถนำซิมมือถือนั้นนะคะ ไปใส่ในมือถือของเจ้าของบัญชีได้เลย และก็ให้ทำการขอสัญญาณโรมมิ่งกับเครือข่ายซิมมือถือในเมืองไทยนะคะ ไม่ว่าซิมมือถือของเมืองไทยจะอยู่ในเครือข่ายใดก็โทรไปเครือข่ายนั้นนะคะ เช่นอาจจะเป็น dtac One-2-Call True Move ก็ให้โทรไปขอสัญญาณโรมมิ่งกับเครือข่ายนั้นๆนะคะ เพราะว่าในการเปิดใช้แอป k-plus ครั้งแรกนะคะ จะต้องใช้สัญญาณเน็ตจากมือถือของเบอร์เมืองไทยเท่านั้นนะคะ เมื่อติดตั้งแอป k-plus บนมือถือสำเร็จนะคะ สามารถตั้งค่าเปิดใช้งานสัญญาณ Wi-Fi ก็จะสามารถใช้สัญญาณ Wi-Fi แบบ Full Wi-Fi ที่ต่างประเทศได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้สัญญาณเน็ตจากมือถือก็ได้ แล้วหลังจากนั้นเมื่อเปิดใช้สัญญาณ Wi-Fi สำเร็จก็สามารถปิดสัญญาณโรมมิ่งได้ค่ะสำหรับวิธีการเปิดใช้สัญญาณ Wi-Fi และวิธีการยกเลิกเบอร์เดิมและสมัครเบอร์ใหม่ ดาจะแปะลิงก์ต่างๆ ไว้ใต้ล่างคลิปนะคะ ก็สามารถไปดูลิงก์ต่อเนื่องที่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ดาก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ